เอาแล้วครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยผมวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง NeFlipz กับเกม Roblox Drive World กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันเสาร์อีกเช่นเคยผมแน่นอนนะครับผมก็เป็นคลิปอัปเดตนะฮะต้องบอกเลยว่าอัปเดตนี้ก็ไม่ใช่เป็นอัปเดตใหญ่อะไรมากมายนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยผมแล้วก็เสื้อเสือเมียซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างผมมีหลายสีหลายสไตล์นะครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะติดตามเรื่องราว story นะครับผมว่าวันหนึ่งผมไปเจอรถอะไรมาบ้างก็สามารถติดตามได้ที่ IG Story นะครับผมแล้วมาจุดพลุกันเลยผมเอื้อมมือไปที่ปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe ผม 5 4 3 2 1 กดครับผมเรียบร้อยครับโอเคผมมาดูที่อัปเดตแรกนะผมอัปเดตแรกเนี่ยคืออัปเดตในเรื่องของด่านการแข่งนะครับผมด่านการแข่งก็คือด่านการแข่งของ map นี้นะครับผมเพิ่มมาถึง 3 ด่านกันเลยทีเดียวนะครับผมด่านแรกก็คือนี่นะครับผมด่านนี้นะครับฟึบเรากดเข้ามานี่ครับผมก็จะเป็นบริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นด่านใหม่นะฮะแล้วด่านที่2เนี่ยนะครับผมจะเป็นด่านที่ชื่อว่า Mountain Sprint นะครับผมก็น่าอยู่ล่างๆเลยนะฮะนี่นะครับผม Mountain Sprint นะครับผมนี่เป็นด่านนี้นะครับผมเป็นด่านใหม่นะฮะโอ้มีคนมาพอดีเลยนะผมก็มาลองแข่งกันได้นะแล้วก็ด่านสุดท้ายผมเป็นด่าน Downtown อะไร Downtown Speedway นะครับผมก็คิดว่าเป็นด่านนี้นะผมในอัปเดตเขียนว่า Downtown Speedway ผมแต่ว่าผมเจอแต่ Downtown Circuit ว่ะทุกคนDowntown Circuit นะผมผมคิดว่าเป็นด่านนี้นะที่เป็นด่านใหม่นะครับผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับผมใครรู้ว่าคอมเมนต์ไว้ได้นะผม <laughs> คือผมเจอแค่ Downtown Circuit เนี่ยน่าจะเป็นอันนี้นะแข่งได้ 20 คนเลยนะครับผมโอเคผมจบไปกับอัปเดตแรกนะครับผมอัปเดตต่อไปนะครับผมไม่เกี่ยวกับตั้งค่านะครับเป็นในเรื่องของ Quest นะครับผมก็คือ R35 นะครับผมเป็นแบบ Liberty Walk อะไรอย่างนี้เลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นตัวแข่งของ R35 นะผมโอ้ยโคตรเฟี้ยวทุกคนคิดว่าเป็น Liberty Walk V3 เลยนะครับผมอันนี้ก็อาจจะใช่นะครับผมถ้าดูจากรูปร่างที่เห็นตอนนี้นะครับ <laughs> เหลือจะไม่ใช่ก็นั่นแหละนะครับผมแล้วก็ Hooligan นะครับผม is back กลับมาแล้วนะครับผมมองว่าเป็นรถคันหนึ่งที่โคตรจะโกงนะผมคือโคตรจะดีนะฮะใครที่ยังไม่มีก็ <laughs> รีบมีกันนะผมเราคลิปรีวิวก็ดูย้อนหลังได้ที่ช่องนะครับผมหรือว่าพิมพ์ไปว่า Driver Hooligan NeFlipz ก็น่าจะเจอนะแล้วผมอัปเดตของรถ quest ก็มี2คันนะครับผมประมาณนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวสอนทำไอ้นี่ไปเลยแล้วกันพวกนี้ก็คืออันนี้ก็คือถ้าอยากให้มันขึ้นนะผมให้ทุกคนเนี่ยขับไปเรื่อยนะครับผมนี่ขับไปอย่างนี้เมื่อกี้3,000เท่าไหร่นะ3,800ใช่ไหมผมเดี๋ยวผมจะขับไปสักตรงนู้นกันถึงสะพานแล้วกันจาก 3,800นะผมมาดูกันว่ามันจะเท่าไหร่นะครับผม นี่ครับผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคเรามาดูกันรอรถหยุดนะฮะรอรถหยุด รอรถหยุดอีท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 เบรกเบรกเบรก โอเคผมรถหยุดแล้วรอนี่กลายเป็น 5,100ผมก็คือขับไปเรื่อยอย่างนี้เลยผมไม่ต้องไปอะไรมากแล้วก็50,000 smash score นะครับผมอันนี้ผมแนะนำให้ไปชน กระบองเพชรนะครับผมซึ่งกระบองเพชรเนี่ยจะอยู่ บริเวณตรงนี้นะครับผมนี่นะฮะก็ใช้ Hooligan นี่แหละก็คือแบบพิ้วสุดแล้วผมว่านะ <laughs> หรือว่าอาจจะใช้อะไรอะโกคาร์ดเหรอโกคาร์ดลองดูว่า เฮ้ยโกคาร์ดปุ๊บหรือว่าโกคาร์ดเนี่ยอาจจะเร็วไป นะฮะโกคาร์ดเร็วไปนะฮะมันเลยทำให้ยากคันนี้ก็ได้ใครมีคันนี้ก็อาจจะดีเพราะว่าเป็นคันที่เลี้ยวดีอยู่นะครับผม ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่คันนี้ปุ๊บเราก็ชนไปอย่างนี้นะผมเรามาดูกันว่าแป๊บเดียวเนี่ยนะครับผมเราก็จะได้มา 50,000 เป็นที่เรียบร้อยเพราะว่ามันต้นละ100เราก็ชนแบบ แค่ประมาณ50ต้นนะทุกคนเดี๋ยวผมทำให้เสร็จให้ดูเลยก็ได้ภารกิจเนี่ยอันนี้คือง่ายจัดเลยนะครับผม เอ้ยเราต้องชน500ต้นทุกคน <laughs> ผมพูดผิดนะเราต้องชน500ต้นแล้วผมถึงจะครบ50,000นะฮะถ้า50ต้นมันก็จะได้5,000คือไอ้ quest 5,000เนี่ยมันชอบมาโผล่อะไรตรงนี้ไงแต่ว่า 50,000เนี่ยชน500ต้นครับผมแต่ก็แป๊บเดียวนะครับผมอันนี้คือผมชนแป๊บเดียวก็ได้ 15,000 แล้วนะครับผม แล้วก็อันนี้บอกแล้วนะผมแล้วก็ต่อไปเดี๋ยว speed trap นะครับผม score speed trap speed trap score นะครับผมผมแนะนำให้มาทำเรือสะพานตรงนี้นะครับผมผมก็จะ warp มาตรงนี้แล้วก็ใช้รถที่แบบว่ามีความเร็วดีๆหน่อยอย่างผมเนี่ยจะใช้คันนี้นะครับผมแล้วก็เราก็ไปเลยนะครับผมนี่อันนี้คือเริ่มแรกนะครับผมแล้วก็มาอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ก็กดไอ้สีเขียวไปนะครับผมนี่เราไปตามทางอย่างนี้นะครับผมเราก็จะได้ speed trap นะครับผมspeed trap score เนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายนะผมแต่ว่าใช้เวลาหน่อยเพราะว่ามันต้องการทั้ง 40,000นะทุกคนนะครับผม โอเคเข้าไปที่706นะครับผมแล้วเราก็วนกลับไปอย่างเงี้ยคือวนกลับไปเรื่อยๆเลยนะผมจนหมดเลยนะก็ทำวันนี้ก็ไม่ถึงชั่วโมงนะครึ่งชั่วโมงก็อาจจะเสร็จได้นะครับผมเราก็วนอย่างเงี้ยคือวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยใครมีรถแรงๆก็จะยิ่งเร็วขึ้นนะครับผมแต่ว่า รถแรงๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยจะมีแล้วนะครับผม <laughs> อย่างเช่น Top Fuel นะฮะก็เรียกได้ว่าขายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมวนให้ดูอีกสักรอบนึงก็พอแล้วนะครับผม เป็นตัวอย่างนะฮะ ชึบโอเคครับผมไปคือคันนี้เร็วมากนะถ้ามันกลับมาอีกนี่ทุกคนอย่าพลาดนะครับผมโอเคครับผมนี่เรามาดูกันว่าขึ้นไหมนะครับ2,800นะครับผมนะครับผมแล้วก็อันต่อไปเนี่ยผมเป็นหา5อันใน USA นะผมเดี๋ยวเรามาหากันหาท้ายคลิปครับผม2อันนี้ครับผมแล้วก็ play 20 race ก็เป็นการแข่งด่านไหนก็ได้ผม20 ครั้งนะครับผมคือได้ตังค์ 150,000 นะเยอะมากเลยนะครับผมเรามาดูด่านแดกกันดีกว่าว่ามีคนหรือเปล่านะครับผม ไม่มีคนนะผมเราก็อดแข่งนะครับผม <laughs> ก็เรียกได้ว่าแข่งอันเนี้ยไปเรื่อยๆนะผม แนะนำให้เป็นด่านแดกนะผมเพราะว่ามันเร็วนะครับประหยัดเวลานะ แล้วก็ finish 30 job ก็คือให้เราเนี่ยมาที่ job ตรงนี้ครับผมแล้วเราก็ส่งอาหารเนี่ยตรงนี้ก็ได้นะครับผมเราก็ส่งอาหารนี้ไปนะครับผมส่งไป กี่ครั้งนะ30 ครั้งนะครับผมแต่ถ้าใครมีเวลาหน่อยแล้วก็ไม่รีบเนี่ยผมแนะนำให้ส่งเป็นตัว trailer ดีกว่านะครับผมใช้รถบรรทุกดีกว่านะฮะเพราะว่ามันจะได้ตังค์เยอะด้วยนะครับผมคืออันนี้มันจะได้ตังค์น้อยแต่ว่าได้เวลาที่เร็วไงแต่ว่าถ้าใครแบบไม่รีบอะคือส่วนมากผมจะใช้ trailer แล้วผมช่วงเนี้ยเพราะว่าแบบต้องการตังค์ด้วยไง <laughs> นะครับผมก็คือ30รอบนี้ได้เยอะนะได้เป็นล้านนะได้หลายล้านนะครับผม โอ้โหอยู่บนเขาเลยครับผมรอบนี้นะฮะดูดิว่ารอบนี้เราจะได้เท่าไหร่นะครับผม <laughs> การส่งรอบนี้นะครับผม โอ้อยู่บนเขาแบบเอเวอเรสต์อย่างนี้เลยนะครับผมเฮ้ยมีคนอยู่ตรงนี้เอ้า what the fuck หายไปละปุ๊บโอเคครับถึงแล้วตรงนี้ก็ เรียกได้ว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมการส่งนี้ก็ได้มา 11,000 นะครับผมแล้วอันนี้เราก็จะขึ้นมาแล้วเราก็กด play again ไปเรื่อยอันนี้ก็เนี่ยขึ้นมา1รอบแล้วนะครับผม quest ก็สอนทำเสร็จหมดแล้วใช่ไหมครับผมแล้วก็เอ้ยไอพวกเนี้ยถ้า ทุกคน สงสัยว่ามันทำไงใช่ไหมผมก็คือเราไม่ต้องไปสนใจอะไรมันเลยผมเราทำพวกนี้ให้หมดอ่ะเราทำพวกนี้ให้หมดมันจะได้อันนี้แบบอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็คือair score คือเหินนะครับผมเหินเยอะๆนะครับผม อันนี้ก็คือส่งอาหารนะครับผมแบบเมื่อกี้เลยผมอันนี้ก็ speed trap นะฮะเหมือนกับอันนี้นะครับผมเหมือนกับ A 40,000อ่ะนี่ไงเหมือนกันนี้โอเคเราก็ทำเหมือนกันเลยนะครับผมเฮ้ยนี่ผมเหลืออีกอย่างเดียวโอ้โหเหลืออันยากที่สุดนะครับผมคือใครเสร็จอันนี้แล้วบ้างวะเนี่ยทุกคนโอเคผมเสร็จไปกับการอัปเดต quest นะครับผมเอารถคันนี้มาด้วยซื้อมาแพงต้องใช้มันบ้างนะครับผม <laughs> โอเคผมอัปเดตต่อไปเนี่ยนะผมเหมือนจะเป็นเรื่องของการปรับปรุงนะครับผม ปรับปรุงรถถึง14คันครับผมก็จะเป็นพวกตระกูลไอเนี่ยนะครับผม ตระกูลพวกดอทอะไรอย่างเงี้ยปรับปรุงพวกเรื่องของการ first person อะไรอย่างงี้นะครับผม เรื่องของแบบหน้าไมค์อะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันปรับตรงไหนอะไรยังไงวะทุกคน <laughs> อันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะครับผมใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมแล้วอีกโมเดลหนึ่งที่ อัปเดตนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของ คันนี้นะครับผม Ford Mustang นะครับผม Mustang ต่างๆนะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมันไม่รู้ว่าปรับแต่งอะไรแบบ first person นะครับผมคือเขาใช้คำว่า first person นะครับผมแล้วก็แก้ไขเรื่องของการ flip รถนะครับผมนะฮะนี่การ flip รถอะไรอย่างนี้ก็อาจจะแก้ bug อะไรหรือว่าทำให้มันดีขึ้นได้นะครับผมโอเคผมอัปเดตทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับผม ส่วนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาหา part กันแล้วนะครับผมมา let's go โอเคผมจุดที่หนึ่งเนี่ยเราจะมาหากันบริเวณตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะนี่ตรงนี้ก่อนเลยปึ๊บเอาจุดใหม่ก่อนเลยนะครับผม เรามาหากันครับผม let's go โอเคผมเจอแล้วครับจุดแรกก็คืออยู่ตรงนี้ครับผมสังเกตที่แมปแรกผมถ้ามันดูยากนะฮะปึ๊บโอเค จุดที่2เนี่ยครับผมเราจะไปตรงนี้กันเลยแล้วกันครับผมใกล้ๆนะฮะโอเคผมจุดนี้ก็จะอยู่บริเวณใต้อุโมงค์นะครับผมนี่แล้วก็พุ่งเข้าไปเลยนะครับผมโอเคผมจุดต่อไปไปตรงไหนกันดีนะผม ใกล้ๆกันเลยเราใกล้ไล่แบบใกล้ๆกันไปเลยแล้วกันนะครับผมจุดนี้นะผมไปหากันเจอแล้วนะผมอยู่บริเวณใต้สะพานนี้เหมือนกันเลยนะผมนี่ทางเข้าไอ้ตรงไอ้กลมๆแล้วนะผมโอเคผมโป๊ะโอเคผมจุดต่อไปรอบนี้ตรงทะเลทรายก็มีแค่ตรงนี้นะครับผม เราไปตรงนี้กันแล้วกันนะครับผมนี่ปึ๊บโอเคครับไปครับผมไปหากันโอเคผมเหมือนจะเจอแล้วนะครับผมเหมือนจะเจอนี่ใช่ด้วยแล้วผมเป็นตรงนี้นะครับผม ก็ใกล้ๆกับไอ้ตรงที่จะขึ้นนะครับผมเรียบร้อยครับผมจุดต่อไปเป็นจุดสุดท้ายปะโอเคใช่ครับผมรวดเร็วเลยนะครับผมตรงนี้ปุ๊บ โอ้โหอยู่ตรงนี้ซะด้วยนะผมแล้วน่าจะต้องขึ้นไปป่ะขอลองขับขึ้นไปก่อนนะครับผมโอเคเจอแล้วนะผมตรงนี้ก็ไม่ยากนะครับผมเพราะว่า <laughs> เป็นจุดเดิมแล้วผมมันเคยมาตั้งตรงนี้แล้วนะครับผมก็เลยขึ้นมาดูก่อนเลยก็ปรากฏว่าใช่นะครับผม โบโอเคครับผมจุดต่อไปเนี่ยไม่มีนะผม <laughs> ด่านนี้ก็เรียกว่าเราต้องย้าย map กันเลยนะครับผม ไป map Japan นะฮะ let's go โอเคผมเรามาด่านJapan แล้วผมจุดแรกก็บริเวณตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมโอเคผมจุดนี้ก็อยู่บริเวณตรงซอกตรงนี้เลยนะครับผมนี่เราเข้าซอกมาเราก็จะเจอเลยนะครับผมนี่โบโอเคผมจุดต่อไปนะฮะเราจะมาหากันจุดนี้เลยแล้วกันผมใกล้ๆนะฮะปุ๊บโอเค เอาไปผมไปชนเมื่อกี้นะครับผมคือมันเก็บไปเลยนะครับผมคือผมหาอยู่แล้วแบบพอเจอปุ๊บ <laughs> มันไปชนเลยนะครับผมโอเคเอาเป็นว่ามันอยู่จุดนี้นะครับผมนี่ตรงนี้นะครับผมบริเวณตรงนี้นะฮะนี่ภายรอบนอกภายรอบนอกโอเคนะผมจุดต่อไปนะฮะ ตรงนี้แล้วกันนะครับผมนี่ตรงสนาม dirt นะครับผมสนาม dirt ปุ๊บโอเคไป โอเคผมเจอแล้วนะครับผมจุดนี้นะฮะก็อยู่ตรงบริเวณที่เหินเลยนะครับผมนี่ก็เดี๋ยวอะ What the fuck โดนแย่ง <laughs> โดนแย่งต่อหน้าต่อตาแล้วผมครับไม่เป็นไรรอมัน5วิ10วิก็มาแล้วโอเค5วินะครับผมโป๊ะโอเคเรียบร้อยผมจุดนี้โอเคผมเราไปที่จุดต่อไปผมบริเวณตรงนี้เลยแล้วกันนะครับโอเคฮะโอ้อันนี้ warp มาคือเจอเลยนะครับผมอยู่ข้างหลังเลยนะฮะโอเคปุ้ง let's go ครับผมโอเคผมจุดต่อไปเป็นจุดสุดท้ายนะครับผมโอ้โหไม่มีอันไหนใกล้เลยนะครับผมอันใกล้สุดก็น่าจะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผมที่น่าจะไปง่ายสุดนะฮะโอเคปะเรียบร้อย <coughs> โอเคผมจุดนี้เจอแล้วนะครับผมสังเกตตรงบริเวณวังตรงนี้นะผม <laughs> จุดนี้ก็หายากอยู่นะครับผมนี่ก็คือมันจะอยู่ตรงนี้ผมตรงยอดเขาตรงนี้ผมถ้าใช้รถช้าๆมาเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าขับยากอยู่นะครับตรงนี้ คือขับยากจริงนะครับผมอยู่ตรงนี้ครับผมแล้วก็กดชนไปเลยฮะเรียบร้อยครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็อีกอัปเดตหนึ่งแล้วผมที่แบบว่าไม่ต้องให้ดูก็ได้นะผมก็คือการอัปเดตของเรื่องของน้ำแล้วผมคือมันอาจจะตื้นขึ้นนะครับผมน้ำมันประมาณแบบว่าตื้นขึ้นอะไรอย่างงี้ตื้นลง นะครับผมโอเคผมประมาณนี้ผมสำหรับอัปเดตทั้งหมดแล้วก็หา Parts นะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยผมแล้วก็เสื้อสวยที่หาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างผมมีหลายสีหลายสไตล์เลยนะครับแล้วต้องบอกเลยว่าตอนนี้ก็เปิดเทอมแล้วผมคือมหาลัยเปิดแล้วผมก็อาจจะไม่ได้ลงถี่แบบเมื่อก่อนแล้วนะผมไม่ได้ลงถี่แบบตอนแรกผมแต่ก็จะพยายามมาอัดให้ดูเรื่อยๆนะครับผมอย่างเช่นคลิปอัปเดตรีวิวรถอะไรอย่างงี้ก็ น่าจะมีให้ดูเรื่อยๆนะครับผม <laughs> ตอนนี้ก็คืองานมหาลัยยังแบบยังพอคุยได้อยู่ <laughs> นะครับผมโอเคผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ